สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ คำถามแรกนะคะจำนวนจริงคืออะไรและมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะจำนวนจริงก็คือ ตัวเลขที่สามารถนำมาคำนวณ บวก ลบ คูณ หาร ยกกำลังได้ค่ะ ซึ่งเศษส่วนจำนวนเต็ม ทศนิยม ก็คือจำนวนจริงนะคะจำนวนจริงสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทค่ะ 1. อตรรกยะ 2. ตรรกยะค่ะสองจำนวนนี้ทุกคนสงสัยกันใช่ไหมคะว่าคืออะไร เดี๋ยวเราไปรู้จักกันเลยค่ะ อันแรกนะคะจำนวนอตรรกยะค่ะ อตรรกยะนะคะ จะเขียนในรูปทศนิยมไม่ซ้ำไม่รู้จบ แล้วก็ไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ค่าพาย รูท3รูท5ค่ะ อันที่2นะคะจำนวนตรรกยะค่ะจำนวนตรรกยะก็คือจำนวนที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนเต็ม และทศนิยมซ้ำได้ค่ะ ซึ่งจำนวนเต็มแบ่งออกได้เป็น 3 อย่างค่ะจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มศูนย์และจำนวนเต็มลบค่ะจำนวนเต็มบวกนะคะ ก็คือ 1 2 3 infinity หรือเรียกว่าจำนวนนับก็ได้ค่ะจำนวนเต็มศูนย์คือ 0 ค่ะจำนวนเต็มลบ คือลบ1ลบ2ลบ3ลบ infinity ค่ะ ต่อไปยกตัวอย่างจำนวนจริงรอบตัวนะคะ 1. อุณหภูมิอากาศ 32.5 องศาเซลเซียส เป็นทศนิยมและเป็นตรรกยะค่ะ 2. ระยะทางจากบ้านไปโรงเรียน 21 กิโลเมตร เป็นจำนวนเต็มบวกและเป็นตรรกยะค่ะ 3. ความสูงของคน 170.2 เซนติเมตร เป็นทศนิยมและเป็นตรรกยะค่ะ 4. ความลึกของสระว่ายน้ำ 1.2 เมตร เป็นทศนิยมและเป็นตรรกยะค่ะ 5. เวลานอน 8 ชั่วโมง เป็นจำนวนเต็มบวกและเป็นตรรกยะค่ะ 6. ความเร็วรถยนต์ 80.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นทศนิยมและเป็นตรรกยะค่ะ 7. ราคาสินค้า 50 บาท เป็นจำนวนเต็มบวกและเป็นตรรกยะค่ะ 8. ปริมาณน้ำ 1.5 ลิตร เป็นทศนิยมและเป็นตรรกยะค่ะ 9. อัตราการเต้นหัวใจ 72.5 ครั้งต่อนาที เป็นทศนิยมและเป็นตรรกยะค่ะ 10. จำนวนนักเรียนในห้องชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/4จำนวน 36 คน เป็นจำนวนเต็มบวกและเป็นจำนวนตรรกยะค่ะ ส่วนตัวหนูนะคะ หนูชอบจำนวนตรรกยะค่ะ เพราะว่าจำนวนตรรกยะนะคะ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เราเห็นได้ทั่วๆไปเลยนะคะ ก็คืออย่างเช่นที่หนูยกตัวอย่างไว้นะคะ ความสูงของคนค่ะ